แม่งลำบากอะนะแล้วก็เสร็จแล้วอะไร จะตายหากันทั้งประเทศแต่เรือดำน้ำก็ต้องซื้อมันจำเป็นมันจำเป็นยังมีกลุ่มมาเชียร์เรือดำน้ำต้องซื้อต้องซื้อจะซื้อไปทำอะไรงมหอยหรือไงวะ นะครับผลประโยชน์ทางทะเลสิบสี่ล้านล้านผมก็ไม่รู้ผลประโยชน์อะไรนะ นะก็ซื้อมาแล้วลำแล้วซื้อเพิ่มอีกสองลำ นะครับแล้วก็ผ่อนเหมือนกับเช่าซื้อรถมอเตอร์ไซค์ งวดละสี่พันล้านยังไงผมติดตามข่าวจะเลื่อนไปสักปีก็ไม่ได้ธนาธรเป็นการมาอ่าไปเป็นการมาธิการอยู่เนี่ย นะการมาเป็นอนุการมาธิการเนี่ยวันก่อนผมฟังก็ให้สัมภาษณ์ช่องจาม ก็บอกว่าเนี่ยปีปีหกสี่สี่พันล้านเนี่ยอย่าเพิ่งเลยเอาสี่พันล้านมาแก้ปัญหาคนตกงานก่อนไหม เอส เอ็ม อี โรงงาน เอส เอ็ม อี พวกอุตสาหกรรมท่องเที่ยวที่เขาเจ๊งมาช่วยเขาก่อนไหม สายการบินมาช่วยเขาก่อนไหม เลื่อนไปปีหกสี่อย่าเพิ่งเลื่อนไป นะพักไปก่อนเรือดำน้ำ ที่ต้องผ่อนเนี่ยเจ็ดงวดหรืออะไรเนี่ยนะ นะนะครับก็ปีหน้าสี่พันล้านยังไม่ต้องอ่ะจะตายหากันทั้งประเทศแล้ว นะครับก็ฝากไว้รัฐบาล ฟังเสียงประชาชนบ้าง พรรคประชาธิปัตย์เห็นได้ข่าวอะไรอยู่ในในห้องประชุมก็ยกมือพอออกมานั่งประชุมบอกพรรคเราไม่เห็นด้วยกับการซื้อเรือดำน้ำเอ๊ะประชาธิปัตย์เนี่ยบางคนบอกอะไรตีสองหน้า ข้างในยกมือให้พลเอกประยุทธ์ไป ซื้อเรือดำน้ำออกมาปุ๊บ พรรคเรายืนยันไม่เห็นด้วยกับการซื้อเรือดำน้ำยังไงเนี่ยว่าพรรคนี้กูงงว่ะ อ่ะกูงงเลย ข้างในร่วมรัฐบาลข้างนอกด่ารัฐบาลมันยังไงแน่ประชาธิปัตย์ผมก็ไม่เข้าใจกันนะหรือว่าแบบว่าต่างคนต่างพูด นะฟรีโหวตหรือไงผมก็งงกันนะเรื่องเรือดำน้ำนี่นะ มติสี่ต่อสี่ ประธานนี่ต้องอายกมือตัดสินเป็นห้าต่อสี่ประชาธิปัตย์จะว่ายังไงอ่ะข้างในยกมือข้างนอกคัดค้าน และผมอ่านคอมเมนต์เขาบอกเอ๊ะพรรคนี้คบได้ไหมเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมก็ไม่รู้มันเรื่องจริงเรื่องเท็จหรือเปล่าที่ผมติดตามข่าวนะ นะถ้าไม่เป็นความจริงก็ขอโทษหัวหน้าพรรคนะ แม่งยิ่งชอบแจ้งความอยู่เนี่ย อัจฉริยะนี่ก็โดนไปหลายคดีอยู่เนี่ยนะครับโชคดีนะผมไม่โดนแจ้งความก็ไปด้วย นะ ก็ผมก็ไม่รู้เห็นดูข่าวเขาบอกข้างในยกซื้อเรือดำน้ำ นะเป็นคนยกมือด้วยประชาธิปัตย์อ่ะ แต่พอ โซเชียลเขาด่าปุ๊บแถลงข่าวเลยเราไม่สนับสนุนในการซื้อเรือดำน้ำมันยังไงวะ กูละงงเลยก็พรรคนี้ยังไงเนี่ยนะ